เอ้ยไม่ใช่เราดิตัวผมดีกว่า ผมไม่มีความสุขเลยพี่ตอนนี้
ยังไงต้นเหตุคือ
ไม่รู้พี่
อืม หมายถึงว่าไอ้การที่ไม่มีความสุขนี่คือ คือ เรารู้สึกว่าชีวิตแม่งไม่มีเหี้ยเลยเหรอวะวันๆกูทำอะไรอยู่วะ อย่างนี้หรือเปล่า
น่าจะนะพี่
หรือว่าแบบ มันเป็นเหมือนพี่หรือเปล่าที่รู้สึกว่าพอ passion มันหมดไป หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นการที่อ่ะอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นอาวุธไม่ว่าจะเป็นการอะไรคือคือมันพอมันมาถึงจุดที่กูไม่ต้องหาอะไรแล้วอ่ะมึงเข้าใจไหมแต่ตอนก่อนที่เราจะต้อง
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพยายามนำคนอื่นแต่ตอนนี้มันไม่มีใครให้เรานำอ่ะ มึงนึกออกไหม
อ่าใช่พี่
มันก็จะเป็นแบบว่าแล้วแล้วตอนนี้กูต้องทำอะไรต่อวะ เป็นแบบนี้ล่ะ ตอนนี้มันแบบมันไปอยู่จุดสูงจนแบบ จนคนแม่งตามไม่ทันไปหมดแล้วอะ เหมือนเราวิ่งนำโด่งแต่แม่งวิ่งอยู่คนเดียวอะ
เพราะตอนนี้ที่ผมมองจันทร์อังคารมันก็สมดุลแล้วนะพี่ ใช่ไหม มันก็ไม่จริงๆถ้าถามว่าถ้าให้ผมพูดตรงๆอ่ะจริงๆจันทร์อังคารแม่งไม่ต้องมีพี่ต่อไปก็ได้ถูกปะ
อืม พูดอย่างนั้นมันก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามัน
เพราะว่าแต่ก่อน พี่เป็นคนถือของแก๊งถือของทุกอย่างไงพี่ใช่ปะ แล้วพอช่วงหลังมาปีสองปีน่ะ พี่ก็ไม่ทำหน้าที่ตรงนั้นแหละซึ่งของมันก็กระจายไปอยู่ของแต่ละคนละ
ตอนนี้ต้องบอกว่ามันไม่เหมือนก่อนตรงที่ อ๋อ มันมีปัจจัยหลายๆอย่างแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าที่เชื่อว่าลุงแก เอ่อไม่ได้ไม่ได้เคร่งเหมือนตอนก่อนมากกว่า ไม่ได้เคร่งแม้กระทั่งการรับคนด้วยซ้ำ ต้องว่าแกก็ไม่ได้เคร่งเหมือนตอนก่อนเลยนะจากตอนก่อนการที่จะรับคนมาสักทีคือแบบ ดูแล้วดูอีกแม่งลูกเต้าเหล่าใครหัวนอนปลายเท้าเป็นยังไงอยู่ยังไงก็ได้แต่ทุกวันนี้ก็คือ วันเดียว ไอ้เฮียนี่อยู่ในแก๊งกูแล้วเหรอวะ
อืม ไอ้ต้มจืดเข้าแก๊งผมยังไม่รู้เลยว่ามันเข้ามาตอนไหนตอนแรกอะ
โอ้ไอ้เฮียหลายคนกูยังเพิ่งเจอเหมือนกัน พออะไรมันง่ายมันก็เลยรู้สึกว่า อะไรได้ง่ายอ่ะมึงมึงเข้าใจไหม มันก็เบื่อเร็วอยู่แล้วอะอะไรมันได้ง่ายมันก็เบื่อเร็วอยู่แล้ว
ใช่พี่
ก็รู้อยู่ว่าแกเป็นคนเบื่อเร็วแค่ไหน
ผมก็ พยายามหาความสุขให้ตัวเองนะ ที่ผ่านมาช่วงตั้งแต่ต้นปีเลย มันก็ เป็นแค่บางช่วงนะพี่ พอ
มีแค่ช่วงอืม
พอเรากลับมาอยู่ตัวกับตัวเองคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเดิม ใช่ไหม
อืม ความรู้สึกเหมือนเดิมความรู้สึกแบบไม่มีที่อะไรผลักดันกูเลย เขาเรียกว่าอะไรนะอยู่เป็นหน้าที่ปะ น่าคำนี้น่าตรงสุดปะอยู่เป็นหน้าที่
พี่ว่า ใครดูดีสุดในแก๊งตอนนี้พี่ ใครที่มีความเป็นผู้นำ
ดูดี ผู้นำสูงสุดในแก๊งเหรอ ถ้าถามความเป็นผู้นำอ่ะพี่มองว่าไม่มีเลย อาจจะมีคนอ่ะอ่ะถ้าตีอ่ะอ่ะได้อยู่ เขาก็อาจจะ ถ้าถ้าเขาต้องทำจริงๆพี่เชื่อว่าเขาทำได้ดีแน่ๆแต่สำหรับความเป็นผู้นำที่จะทำให้ทุกคนฟัง และทำตามเหรอ คิดว่าตอนนี้ไม่ ยังไม่เห็นอะ เพราะว่าจากหลายหลายเหตุการณ์ที่ อยากให้มันแสดงความคิดเห็นก็ เงียบแล้วก็ รอดูเพื่อนๆแล้วก็ตามไปเฉยๆจะไม่มีใครค่อนข้างที่จะแหลมออกมา
อืม ใช่พี่
ไม่มีอ่ะแบบไม่มีเลยอ่ะ
เออเนี่ยเราอยู่กับไอ้ไอ้ก๊อตพอดีเลย ประชาชนและชีวิตประชาชนเป็นไงบ้างวะก๊อต
ชิลเพื่อน ก็ดีอ่ะ
แล้วมึงคิดอยากจะกลับเข้าแก๊งปะ
ก็คิดถึงอ่ะ ทำไงได้อ่ะ
แล้วตอนที่มึงเป็นประชาชนมึงทำอะไรบ้างวะ
ฟาร์มอย่างเดียวอะเพื่อน ก็แบบเดินปั่นประสาทคนไปทั่วอะไรเงี้ย
แต่มึงไม่ต้องแบกหน้าที่ที่มันต้องมาทำอะไรพวกนั้นถูกปะมันก็มีความชิลอยู่
ใช่ เดี๋ยวฟาร์มตอนไหนก็ฟาร์มไหนก็ ไปแบบผ่อนคลายตอนไหนก็ไปอ่ะ
จริงๆก็โคตรอยากทำแบบนั้นนะจริงๆพี่เชื่อได้ว่าหลายๆคนก็ หรือแม้แต่ตัวลุงเองก็อยากทำแบบนั้นนะแต่แค่ พอเขามองมาข้างหลังแล้ว ตอนเนี้ยเหมือน เหมือนถ้ากูพูดตรงๆก็คือ เฮียกูก็ไม่ค่อยอยากพูดแต่ แต่ก็ต้องยอมรับว่า ส่วนหนึ่งจันทร์อังคารก็เป็นตัวผลักดันแกด้วยและส่วน หนึ่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จันทร์อังคารก็เป็นภาระแกด้วยเหมือนกัน มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
ผมกำลัง
ข้อดีคืออืม
คิดอยู่พี่ ว่าจะเอาไงกับชีวิตดี
ข้อดีของจันทร์อังคารก็คือทำให้แกไม่เหงา ข้อเสียก็คือ แกก็ไม่เคยได้ออกไปทำอะไรใหม่ๆที่ ที่แค่แค่คำว่าแกอยากทำอ่ะยังไม่ได้เลย แค่คำว่าอยากอ่ะยังต้องหยุดเพียงเพราะว่าเฮ้ย กูมีหน้าที่รับผิดชอบอยู่ที่แก๊งว่ะกูมีหน้าที่คุมแก๊งกูมีหน้าที่ทำนี่ทำนู่นทำนี่ทำนั่น จน ไอ้สิ่งที่คิดไว้ก็คือแบบไม่มีเลย เหมือนกันเพราะพี่เชื่อได้ว่าถ้าคนมาอยู่นานๆอยู่นานๆมันก็จะรู้เว้ยเอาแค่พฤติกรรมพฤติกรรมตอนเนี้ยแค่หน้าบ้านอะ แค่หน้าบ้านอะมึงเข้ามาปุ๊บเอาจริงๆนะสมมุติมึงมาปุ๊บเด็กมาพร้อมลุงมาปุ๊บเด็กมาพร้อมแต่ถามว่าตอนที่ไม่มาล่ะ ก็ไม่มีก็
ก็น่าเหมือนเดิมอ่ะพี่
คืออันเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้เบมใครนะหมายถึงว่าไม่ไม่ได้แบบว่าบอกว่าใครไม่ดีนะแต่แค่รู้สึกว่า ต่างคนต่าง ต่างก็ เหมือนแบบเป็นภาระผูกพันอ่ะมันเป็นภาระผูกพันเว้ยมันไม่ใช่หน้าที่หรืออะไรหรอกมันเป็นภาระผูกพันที่อ๋อโอเคกูจะต้องมาตรงนี้แต่กูออกไปทำในสิ่งที่กูทำไม่ได้และ บางอย่างแม่งไม่กล้าทำเพราะว่ากลัว อะไรสักอย่างหนึ่งกลัวผลที่จะตามมากลัวโดนไล่ออกจากแก๊งกลัวทำนู่นนี่นั่นแล้วแบบผิดใจคนอื่นผิดนู่นผิดนี่ผิดนั่นแต่มึงลืมไปหรือเปล่าว่ามึงก็เป็นคนเหมือนกันมึงก็ต้องมีข้อผิดพลาดเว้ย
คนที่ไม่เคยโดนด่าแสดงว่าคนที่ไม่ทำอะไรเลยนะพี่
แต่ทุกอย่างตอนนี้คือ มันก็จะแบบ ล่องลอยแบบล่องลอยทางกันเลย ไม่มีอะไรเลยอ่ะแบบไม่มีที่อะไรเลยจริงๆอ่ะไปวันๆจริงๆอ่ะกลายเป็นแบบ ปล่อยบอทอ่ะ
อืม
แล้วมึงคิดว่าไงอ่ะ จะแก้ปัญหาไขปัญหานี้ยังไง
อืม
ห้าเดือนละน้องชาย
ปัญหานี่เหรอ ถ้ามุมผมตอนนี้นะ อาจจะแบบมีคน รอบตัวมากมายอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว มากกว่า
มึงลองตอนก่อนดิมึงแค่ลองนึกถึงตอนก่อนนะเว้ยที่ ที่มึงที่ที่ อ่ะ กูอยู่ได้ทั้งวันจริงๆกูอยู่ได้ทั้งวันแบบทั้งวันจริงๆทั้งวันโดยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เพลินจัดใช่ไหมเมื่อก่อนนะพี่โคตรเพลิน
เออ ตอนก่อนแบบว่ากูลอง มองย้อนกลับไปอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่มีเหี้ยอะไรเลยวันๆทำแต่งานไม่มีเหี้ยอะไรเลย กูก็ยังคิดอยู่ว่าเอ้ยกูคุยกับคนเยอะเปล่าวะ ตอนก่อนกูน่าจะคุยกับคนเยอะมั้งมันเลยดูสนุก ลองมองย้อนกลับไปกูคุยเหี้ยอะไรเหมือนกัน วันๆทำแต่งานแต่ไอ้เหี้ยพอเห็นคนอื่นคุยมันเป็นบรรยากาศรอบข้างมากกว่าเว้ย เห็นคนอื่นคุยกันเห็นคนอื่นมีเรื่องกันเห็นนู่นนี่นั่น แม่งแค่เนี้ยทำให้การทำงานของกูแม่งแบบราบรื่นไปเรื่อยๆแบบกูทำได้ทั้งวันกูเก็บยากูโพยากูขายยาได้ทั้งวัน ยิ้มปริ่ม ยิ้มปริ่มจริงๆกูยิ้มเลยอ่ะกูแบบไอ้เหี้ยไปตรงไหนก็ได้ไปตรงไหน มีเรื่องให้กู
ใช่เมื่อก่อนขายยาทีเยอะจัด
จริงๆไปตอนก่อนไปที่ไหนเรื่องให้กูเสือกอ่ะกูเสือกได้ทุกที่อ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรมัน